เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มกรอบความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทาง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วิทยุจุฬา จุฬา Radio Plus ชยากรกำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลายท่านก็ให้ความสนใจแล้วก็วิตกกังวลกับประเด็นความปลอดภัยด้านข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยในประเทศไทยนะครับ หลังมีข่าวข้อมูลด้านสาธารณสุขของคนไทยกว่า สิบหก ล้านรายถูกแฮ็ก แล้วก็ล่าสุดนะครับ มีอีกบริษัทวิจัยด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ของอังกฤษ ก็ตรวจพบข้อมูลส่วนบุคคลของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยรั่วไหลกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านราย ย้อนหลังไปตั้งแต่ สิบ ปีก่อน หรือว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อันที่จริงแล้วประเทศไทยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ได้มีการร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่า พี ดี พี เอ นะครับ Personal Data Protection Act เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์กฎหมายและมาตรการในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นไปอย่างถูกต้อง ป้องกันการถูกละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว งานนี้นะครับ อาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาก็ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดทำร่างกฎหมายด้วย คุณผู้ฟังครับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ส่งผลให้เครื่องมือทางกฎหมายจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ก็อย่างที่อาจารย์นิติศาสตร์จุฬานะครับ ได้ล่าสุดได้มีการจัดประกวดนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือว่าจุฬา Legal Tech เป็นปีที่สาม เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาความรู้แบบสหวิทยาการ ทางด้านเทคโนโลยีกฎหมาย และก็ด้านธุรกิจ เพื่อนำมาปรับใช้กับเอ่อพัฒนาวงการ Legal Tech ในประเทศให้ดียิ่งขึ้นนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มกรอบความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทาง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วิทยุจุฬา จุฬา Radio Plus ชยากรกำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลายท่านก็ให้ความสนใจแล้วก็วิตกกังวลกับประเด็นความปลอดภัยด้านข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยในประเทศไทยนะครับ หลังมีข่าวข้อมูลด้านสาธารณสุขของคนไทยกว่า สิบหก ล้านรายถูกแฮ็ก แล้วก็ล่าสุดนะครับ มีอีกบริษัทวิจัยด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ของอังกฤษ ก็ตรวจพบข้อมูลส่วนบุคคลของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยรั่วไหลกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านราย ย้อนหลังไปตั้งแต่ สิบ ปีก่อน หรือว่าตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อันที่จริงแล้วประเทศไทยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ได้มีการร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า พี ดี พี เอ นะครับ Personal Data Protection Act เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์กฎหมายและมาตรการในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นไปอย่างถูกต้อง ป้องกันการถูกละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว งานนี้นะครับ อาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาก็ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดทำร่างกฎหมายด้วย คุณผู้ฟังครับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ส่งผลให้เครื่องมือทางกฎหมายจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ก็อย่างที่อาจารย์นิติศาสตร์จุฬานะครับ ได้ล่าสุดได้มีการจัดประกวดนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือว่าจุฬา Legal Tech เป็นปีที่สาม เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาความรู้แบบสหวิทยาการ ทางด้านเทคโนโลยีกฎหมาย และก็ด้านธุรกิจ เพื่อนำมาปรับใช้กับเอ่อพัฒนาวงการ Legal Tech ในประเทศให้ดียิ่งขึ้นนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับบริษัท Tricky and Gibbins จัดโครงการจุฬา Legal Tech ปีที่ สาม การแข่งขันสร้างนวัตกรรมกฎหมายแห่งแรกในประเทศไทย เพื่อส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ ได้พัฒนาความรู้แบบสหวิทยาการ ทางด้านเทคโนโลยี กฎหมาย และด้านธุรกิจนำมาปรับใช้ในการพัฒนาวงการ Legal Tech ในประเทศให้ดียิ่งขึ้น โดยจะมีการฝึกอบรมให้ผู้เข้าแข่งขัน และผู้ที่สนใจหลายทักษะ ควบคู่กับผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายแขนง มาให้คำปรึกษากับแต่ละทีม ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่าแสนบาท โครงการจุฬา Legal Tech ดำเนินโครงการต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม มีเป้าหมายเพื่อให้นิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆทั่วประเทศ มีความรู้ความเข้าใจในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อแก้ไขปัญหากฎหมาย และพัฒนาวิสาหกิจขนาดเริ่มต้น หรือสตาร์ทอัพ ในอุตสาหกรรมกฎหมาย ด้วยเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีปัจจุบัน ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่นำไปสู่ผลผลิตที่เกิดขึ้นได้จริง และมีประสิทธิภาพ โดยปีที่ สาม ของโครงการจุฬา Legal Tech เปิดกว้างให้นักศึกษาได้เข้ามาร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม ริเริ่มแนวคิดใหม่ๆ และพัฒนาวงการกฎหมายไทย ให้เท่าทันโลกปัจจุบัน ด้วยการฝึกอบรม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ตลอดจนได้รับคำปรึกษาจากผู้ทรงคุณวุฒิหรือ mentor หลากหลายแขนง เป็นการเพิ่มพูนมุมมองและประสบการณ์ โดยเปิดรับนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรี อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี จากสถาบันการศึกษาในประเทศไทย ทีมละ สามถึงสิบ คน สามารถคละมหาวิทยาลัยและชั้นปีได้ แต่ต้องมีนิสิตนักศึกษาจากคณะนิติศาสตร์อย่างน้อยหนึ่งคน สมัครเข้าแข่งขัน ระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม และส่งผลงานได้ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook จุฬา Legal Tech
Chula Radio Plus
ร้อยเอ็ดจุดห้าวิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ เยาวชนหรือคุณผู้ฟังที่ติดตามข่าวสารนะครับ การแข่งขันเทคโนโลยีเกี่ยวกับกฎหมายของคณะนิติศาสตร์จุฬาก็สามารถไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เพจจุฬา Legal Tech นะครับ สามสิบ ตุลาคมนี้ก็หมดเขตส่งผลงานแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นรายการนะครับ ว่าในยุคที่เทคโนโลยีนั้นมีบทบาทในการสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ซึ่งก็รวมไปถึงตัวบทกฎหมายด้วยนะครับ แล้วก็แนวทางการบังคับใช้กฎหมายที่ต้องปรับตัวให้เท่าทันสถานการณ์ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายกับเทคโนโลยีก็เป็นเรื่องที่แยกกันไม่ขาดครับผู้ทรงคุณวุฒิที่จะสนทนาได้ดีที่สุดนะครับ ในประเด็นนี้ก็คงจะเป็นแขกรับเชิญของจุฬาปริทรรศน์ในวันนี้นะครับ อาจารย์ดอกเตอร์พีรพัฒน์โชคสุวัฒนสกุลครับ ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับก่อนอื่นขอถามเลยนะครับ ว่านวัตกรรมเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์ เพราะอะไรถึงต้องมีการคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับกฎหมายด้วยครับ
ครับผมคิดว่าจริงๆมันเป็นปัญหาที่อยู่ข้างๆเรามาตลอดนะครับคือการภาพใหญ่เลยคือการเข้าถึงความยุติธรรมนะครับคิดว่ายังมีคนจำนวนมากนะครับในสังคมไม่ใช่จำกัดแค่ประเทศไทยนะครับแต่ว่าทุกๆที่เลยเนี่ยที่ยังมี ปัญหาในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเวลาโดยเฉพาะในเวลาที่เกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นนะครับ ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเริ่มถูกพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับมันสามารถที่จะทำให้ คนเราเนี่ยสามารถเข้าใจ ข้อมูลนะครับแล้วก็ไม่ได้ข้อมูลที่เป็นแค่ตัวเลขหรือว่าอะไรแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ ไม่ได้เขาเรียกข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างนะครับรวมถึงคำพิพากษาสิ่งที่เขียนเนื้อเรื่องนะครับเอกสารเป็นตั้งๆมันก็สามารถทำความเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สองอย่างครับมีปัญหาที่มีอยู่แล้วแล้วก็มีพยายามพยายามหาทางแก้กันมานานนะครับระบบกระบวนการยุติธรรมก็มีการพัฒนาอยู่ตลอด ในขณะเดียวกันแล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามาที่คิดว่า สามารถเข้ามาช่วยปัญหาได้พอสองสิ่งนี้ประกอบกันก็เลยเกิดเป็นนวัตกรรมทางกฎหมายขึ้นมานะครับเพื่อสุดท้ายแล้วก็คือแก้ปัญหาให้คนในที่เดือดร้อนในการเข้าถึงการช่วยเหลือทางกฎหมายแล้วก็คนที่ทำงานอยู่ในวงการกฎหมายเองครับผม
ครับ ถ้าอยากจะพูดให้เห็นภาพนะครับอาจารย์ อาจารย์พอจะยกตัวอย่างนวัตกรรมทางกฎหมายที่ตอนนี้มันมาตอบสนองความต้องการในปัจจุบันของโลกของเรานี้คือมันพอจะมีตัวอย่างอะไรชัดเจนบ้างไหมครับ
โอ้เยอะมากนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยบริษัทหลายบริษัทในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นบริษัทที่เรียกว่า
ครับ
Legal Tech เนี่ยคือเขาใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยก็เพิ่ง ไอ พี โอ กันในตลาดหุ้นไปหลายที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเติบโตก้าวกระโดดยกตัวอย่างเช่น Rocket Lawyer นะครับ Rocket Lawyer ทำอะไรครับ เอาง่ายๆเลยคือเขามีความรู้สึกว่าการร่างสัญญาง่ายๆนะครับ หรือว่าแม้แต่เวลาคนมีปัญหาแล้วอยากจะมาพิมพ์เหมือนเวลาเราไปพิมพ์คุยกับแชทบอทในพวกเอ่อเวลาบริการ ออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะครับเขาก็มีการทำสิ่งที่คล้ายๆกันในวงการกฎหมายก็คือให้มาพิมพ์ถามว่าปัญหาคุณเป็นเรื่องอะไรนะครับอาจจะมีกรอบของคำถามบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือ พอเราพิมพ์ปัญหาของเรานะครับพิมพ์เรื่องที่เราเจอเนี่ยสิ่งที่ตัวระบบให้มาก็คือคำแนะนำนะครับว่าอย่างน้อยๆก็แนะนำได้ว่าเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับกฎหมายอะไรซึ่งจริงๆสำหรับคนที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ยแค่นี้ก็ช่วยได้เยอะมากแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเป็นร่างสัญญาเนี่ยมันก็จะมีตัวสัญญามาตรฐานให้ใช่ไหมครับเช่นใครอยากจะเขียนพินัยกรรมนะครับใครอยากจะทำสัญญากู้ยืมเงิน ไม่ต้องรู้เรื่องกฎหมายนะครับเพราะว่าเขาจะถามมาหมดเลยว่าจะกู้ยืมเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีบอกเลยว่าโอเคคุณร่างแบบนี้เนี่ยคุณต้องอย่าลืมเรื่องพวกนี้ด้วยนะแล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องระยะเวลาเนี่ย คุณอาจจะอยากให้ระยะเวลาสั้นกว่านี้หน่อยดอกเบี้ยนี้กำหนดไม่ได้นะเกินกฎหมาย นะครับจริงๆเรื่องง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้เทคโนโลยีที่มัน ล้ำสมัยอะไรมากแต่ว่ามันก็ช่วยแก้ปัญหาของคนที่ต้องการความช่วยเหลือในทางกฎหมาย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยีที่ ไปช่วยนะครับไปช่วยในเขาเรียกโปรแกรมว่า Lex Machina นะครับจริงๆโปรแกรมตอนนี้ Legal Tech มีเยอะมากนะครับมีโอ้โหเป็นเป็นหมื่นเป็น เป็นหมื่นบริษัทแล้วนะครับแต่ Lex Machina ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
เขาสามารถบอกได้เลยนะครับจากการดูข้อมูลของศาลว่า คดีแบบนี้เนี่ยถ้าไปศาลนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว ผู้พิพากษาที่จะนั่งพิจารณาคดีนี้เนี่ยเคยพิจารณาคดีที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยแล้ว ท่านพิจารณาเรื่องประเด็นไหนบ้างเป็นพิเศษนะครับแล้วก็พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือสมมุติเราเอาคดีนี้ไปศาลเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะแพ้กี่เปอร์เซ็นต์จริงๆนั่นเป็นคำถามคลาสสิกที่เวลาเราไปหานักกฎหมายเราอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าผมมีเรื่องนี้ถ้าผมไปเอาไปศาลเนี่ยเป็นยังไงโอกาสที่ผมจะชนะแพ้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมันไม่มีอะไรที่ตอบได้ดีกว่าข้อมูลที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากครับ
ฮะ อืมอืม ฮะเอ่อการแข่งขันนวัตกรรมทางกฎหมายของคณะนิติศาสตร์จุฬาสองปีที่ผ่านมานะครับอาจารย์ในในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยมีกระแสตอบรับยังไงบ้างครับอาจารย์แล้วอยากรู้เหลือเกินครับว่าเด็กๆคนรุ่นใหม่ตอนนี้เนี่ยเขามีมุมมองเกี่ยวกับกฎหมายยังไงแล้วก็พวกเขามีประเด็นที่สนใจอะไรเป็นพิเศษครับอาจารย์
ใช่ครับ อู้ต้องบอกว่าถ้าตอบคำถามแรกก่อนเลยนะครับว่าตอบรับยังไงนี่ผมต้องบอกว่าเกินกว่าที่ผมคาดฝันไว้เยอะมากนะครับคือ
ครับ
คนเข้ามาสมัครเนี่ยเยอะมากนะครับเอาอย่างปีที่แล้วนะครับคนที่เข้าสมัครร่วมโครงการเนี่ยตอนแรกเริ่มเลยมีเกือบสองร้อยคนนะครับ
โอ้โห
แล้วก็
ฮะ
มาจาก มาจากทุกคณะอันนี้ปีปีที่หนึ่งกับปีที่สองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรายังจำกัดอยู่แค่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็มาสมัครกันประมาณเกือบยี่สิบห้าทีมนะครับยี่สิบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าทีมแล้วก็รวมจำนวนคนเนี่ยที่มาสมัครทั้งหมดเนี่ยเกือบสองร้อยคน แล้วมาจากทุกคณะเลยนะครับไม่ใช่แค่นิตินะครับเรียนมาจากวิศวะมาจากบัญชีนะครับพาณิชยศาสตร์การบัญชีนะครับมาจากคณะวิทยาศาสตร์ มาจากคณะเศรษฐศาสตร์มาจากคณะรัฐศาสตร์มาจากคณะอักษรศาสตร์ นะครับคือมาจากทั่วจุฬาจริงๆนะครับแล้วก็คณะแพทย์ยังมีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ดูจากจำนวนคนเนี่ยก็คือก็บอกได้เลยว่า
ฮะ
การที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหความความต้องการล้นล้นหลามมากนะครับซึ่ง ผมคิดว่า ถ้าคำถามคือว่าแล้วเอ่อมีกระแสตอบรับยังไงเนี่ยผมคิดว่า ท่วมท้นนะครับแล้วก็ข้อสังเกตจริงๆคือ ผมว่าน่าสนใจนะครับว่า พอมันมีโครงการแบบนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วผมก็มองว่าจริงๆมองไปรอบๆจุฬาเนี่ยก็มีโครงการที่น่าสนใจนะครับแต่ที่ที่ให้คนเข้ามาแล้ว โอเพนมากๆนะครับเพราะว่าโจทย์เราไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเราบอกว่าเข้ามาเลยฟอร์มทีมเลยนะครับแล้วก็จะสร้างอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นนวัตกรรมที่มันแก้ปัญหาในวงการกฎหมาย
ฮะ
พอเรามี เวทีอะครับ ผมเชื่อว่านิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยหรือถ้าเกิดจะกว้างกว่านั้นคือคนในรุ่นนี้เนี่ย เขาอยากได้พื้นที่เขาอยากได้พื้นที่ในการที่เขาจะได้แสดงออกถึงไอเดียอยากจะลองอยากจะท้าทายอยากจะเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามากันเต็มมากครับแล้วก็ ผมว่า น่าสนใจมากจริงๆต้องต้องเกริ่นอย่างนี้ครับว่าในการแข่งขันเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมเราน่าจะได้คุยกันว่าการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้ว่าแข่งขันมาเพื่อสุดท้ายสร้างให้เกิดนวัตกรรมนะครับอันนั้นผมมองว่าจริงๆมันเป็น by product ซะด้วยซ้ำไปนะครับมันเป็นผลพลอยได้ซะด้วยซ้ำไป จริงๆผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ทุกๆคนเข้ามาเนี่ยได้เรียนรู้จริงๆคือ
ครับ
อยากให้รู้ว่าจริงๆกฎหมายก็เหมือนทุกๆอย่างในโลกนะครับเทคโนโลยีก็เช่นเดียวกันมันมีความเดือดร้อนบางอย่างมันมีเพนบางอย่างอยู่ ที่เราต้องเข้าใจสิ่งนั้นให้ดีก่อน แล้วถ้าเราเข้าใจสิ่งนั้นให้ดีเราค่อยมาคิดว่าเราจะใช้เครื่องมือไหนในการที่จะไปแก้ไขปัญหานั้น ซึ่งอันนี้เป็นเป็นจริงๆเป็นผมชอบผมเนี่ยมันเป็นธีมหลักเลยของการที่สร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ นักกฎหมายเองนะครับแล้วก็รวมถึงคนอื่นด้วยเนี่ยเรียนรู้จริงๆว่าการสร้างกฎการใช้กฎหมายเนี่ยหรือแม้แต่เทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่ตัวเครื่องมือสิ่งสำคัญที่สุดมันคือตัวความเดือดร้อนหรือคือตัวปัญหาที่มันมีอยู่ ถ้าเรา จะเริ่มอะไรเนี่ยเราต้องเริ่มทำความเข้าใจตรงนั้นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลานานมากนะครับหลายเดือนในการที่ค่อยๆมี
ฮะ
mentoring session ค่อยๆมี training ค่อยๆให้น้องๆทุกคนเข้าใจปัญหาจริงๆก่อน แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวปัญหาไอ้ตัว solution เนี่ยหรือทางแก้เนี่ยมันก็จะวิ่งตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
พอเริ่มเป็นแบบเนี้ยเออก็เลยรู้สึกว่า <coughs> โจทย์ที่มันได้ครับปัญหาที่น้องๆหยิบมาเนี่ยมันน่าสนใจเยอะครับ
ฮะ เอ่อแล้วยกตัวอย่างได้ไหมครับอาจารย์ว่าไองานที่มันชนะเมื่อปีล่าสุดนี่คือมันเป็นมันตอบปัญหาเรื่องอะไรครับอาจารย์
โอ้ งานที่ชนะปีล่าสุดเนี่ยจริงๆก็มีมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับงานที่ชนะปีล่าสุดเนี่ยทำ เป็น product ที่เกี่ยวกับ ลิขสิทธิ์เพลงครับเพนเนี่ยเพนของเขาเนี่ยก็คือบอกว่ามันมี
อืมอืม
การต้องต้องภาพภาพบอกภาพรวมก่อนว่าลิขสิทธิ์เพลงในบ้านเราเนี่ย คนร้านอาหารเนี่ยไม่ค่อยซื้อ license ไปเปิดนะครับเขาบอกว่ามีแค่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองที่มีคนซื้อ
ฮะ
license เดินไปเปิดในร้านอย่างถูกต้อง ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็พอถึงไปถึงต้นน้ำที่สุดศิลปินนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยก็ขาดรายได้ในยุคที่คนไม่ต้องซื้อแผ่นแล้วนะครับ
ครับ อืม
เขาบอกว่าเออมันมันก็เป็นปัญหาใหญ่คำถามก็คือว่าทำยังไงดี เพราะว่ามันก็มีลิขสิทธิ์เพลงนะแต่ว่าในเรื่องการตามจับอะไรเนี่ยก็โอ้โหมันมันเยอะมากใช่ไหมครับมันตัวเจ้าหน้าที่ที่จะตามจับก็พยายามเต็มที่แต่ก็ไม่พอเขาก็เลยคิดเป็นเหมือนกับระบบขึ้นมานะครับเขาเรียก product เขาว่า โอโต้ ครับก็คือเขาก็ดึงคนเข้ามาเยอะมากนะครับมีทั้งค่ายเพลงนะครับมีบริษัทเพลงมีใช้คนนะครับ user เนี่ยก็คือคนที่จะเข้ามาเป็นหูเป็นตาเนี่ยในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเขาเข้าไปฟังเพลงร้านไหนเขาลองสแกนว่าเพลงนี้ของใครแล้วก็ดูว่าร้านเนี่ยมีการซื้อ license ไว้หรือเปล่าแล้วเขาก็จะได้ reward บางอย่างที่สุดท้ายเขาเอาไปใช้ได้ในในชีวิตประจำวันเช่นเอาไปซื้อของออนไลน์นะครับไปซื้อสติ๊กเกอร์หรืออะไรนึกออกใช่ไหมครับคือเขาดึง ecosystem เข้ามาเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาใช้แล้วก็สร้าง
ครับ
incentive หรือสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นว่าอ๋อคนที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงเพลงเนี่ยในร้านเนี่ยช่วยกันตรวจสอบแล้วก็มีเรื่องของแฟนดอม
อืมอืม
คือ เราต้องเข้าใจคนในยุคนี้จริงๆว่าอ๋อโอเคเขาเขาบอกว่ามันมีเรื่องของแฟนดอมด้วยว่า คุณไปรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจเนี่ยมันสู้ไม่ได้หรอกกับการที่ถ้าเกิดมันมีแฟนคลับของเขาที่พร้อมแล้วก็มีเครื่องมือในการที่ให้เขาช่วยในการที่ดูแลศิลปินของเขา
ฮะ อืม อืมน่าสนใจมาก
ในประมาณนี้คือไอเดียเนี่ยน่าสนใจมากน่าสนใจมากแต่ว่ามันเริ่มจาก
ฮะ
pain ที่เขาไปเจอมาแล้วเขาก็คุยจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้คิดในกระดาษนะครับเขาไปคุยกับค่ายเพลงเขาไปคุยกับร้านอาหารคือไปคุยกับคนที่
ฮะ
อยู่ในนั้นจริงๆซึ่งเราเรียกว่า persona นะครับคนที่มีปัญหาจริงๆอยู่ในนั้นนะครับอืม
ครับ ฮะอาจารย์ครับอีกปัญหาหนึ่งแล้วกันนะครับอาจารย์ในช่วงแบบสองถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกันเนาะก็คือการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอาจารย์ก็เป็นที่พูดถึงหนักมากแล้วกังวลกันเยอะมากนะครับโดยพื้นฐานแล้วครับอาจารย์รัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยให้การคุ้มครองในประเด็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลของของของเรายังไงบ้างครับ
ครับ ครับ โอ้เรามีการคุ้มครองอยู่แล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ครับข้อมูลส่วนบุคคลนั้นถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับซึ่ง
ฮะ
ในรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยไม่มีฉบับไหนที่ไม่คุ้มครองสิทธินี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆถ้าไล่ ถ้าตอบโดยตรงเลยคือรัฐธรรมนูญเนี่ยคุ้มครองอยู่แล้ว ถึงแม้ ไม่ต้องไปถึงระดับรัฐธรรมนูญก็ได้นะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายพื้นฐานที่สุดนะครับถูกต้องแล้วก็ผมตอบได้เลยว่ามันคุ้มครองอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลสิทธิในข้อมูลของบุคคล
ฮะ
แต่จริงๆแล้วครับ หลายๆท่านบอกนะครับว่าตอนนี้เรายังไม่มีพระราชบัญญัติเรามีพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วแต่ยังไม่มีผลบังคับใช้เพราะมีการเลื่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวการใช้ข้อมูลหรือตัวสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการละเมิด ถ้าเราดูเรื่องง่ายๆเลยนะครับมันคือการทำให้คน คนอื่นเนี่ยเสียหายนะครับละเมิดคือเรื่องอะไรครับละเมิดคือคนคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าคนอื่นเนี่ยมาทำให้เราเนี่ย เสียหายนะครับเอาเสียหายในทั้งร่างกายทรัพย์สินแล้วก็สิทธิ นะครับพอเรามีสิทธิในเรื่องเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวสิทธิในข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยซึ่งรองรับในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับคำถามก็คือว่าแสดงว่าเราก็ไม่ได้ไม่มีกฎหมายนะครับถึงแม้ตอนนี้พระราชบัญญัติถูกเลื่อนใช้บังคับแต่ถ้าเกิดเราได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องนี้เนี่ย เราก็ยังได้รับความคุ้มครองในเรื่องละเมิดอยู่ดี นะครับและจริงๆตัวพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถึงแม้จะเลื่อนทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็มีเขียนไว้นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เลื่อนเลยคือการดูแลรักษาความมั่นคงปลอดภัย
ฮะ
นะครับตัวส่วนนี้ไม่ได้ถูกเลื่อนนะครับถ้าเกิดดูตัวการ
ครับ
กฎหมายที่ออกมาเลื่อนจริงๆเนี่ย ส่วนนี้ก็ยังคุ้มครองอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังได้รับความคุ้มครองเต็มที่อยู่ครับแล้วก็ตัวพระราชบัญญัติเนี่ยซึ่ง ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะต้องมีผลใช้บังคับนะครับซึ่งตามกำหนดนี้คือหนึ่งมิถุนายนในปีหน้า ก็จะออกมาเหมือนกำหนดหน้าที่ในการที่คนที่มาประมวลผลหรือว่าง่ายๆคือมายุ่งกับข้อมูลของเราเนี่ยจะต้องทำเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับซึ่งก็หมายความว่าเราก็น่าจะได้รับความคุ้มครองที่มากขึ้นนะครับในแง่การกันไม่ให้เกิดเหตุ ที่เราเจอในข่าวในรอบ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วจริงๆก็มีมาเรื่อยๆนะครับ
ครับเอ่อเมื่อเมื่อครู่อาจารย์พูดถึงพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่ตอนนี้เอ่อเลื่อนนะครับประกาศใช้เอ่อทราบว่าตอนนี้คณาจารย์นิติศาสตร์จุฬาก็
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของการเขาเรียกพัฒนาร่างพรบฉบับนี้เหรอครับอาจารย์เอ่อตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างแล้วผลที่คาดว่าจะได้รับเอ่อจะเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ ครับก็จริงๆก็ทาง ต้องต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือของทางคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าในคณะทำงานเนี่ยก็มีมีอาจารย์จากที่จุฬานะครับจริงๆหัวหน้าทีมก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยบุตรบุญรามเรืองนะครับแล้วก็มีอาจารย์ปิตินะครับแล้วก็มีผมแล้วก็มีมีอาจารย์จากที่ธรรมศาสตร์ด้วยนะครับอาจารย์ธิติรัตน์และอาจารย์ชวินเนี่ยก็มาช่วยกันนะครับแล้วก็มีคนข้างนอกด้วยนะครับคุณโมกพิสุทธิ์เนี่ยเรามาช่วยกันในแง่ที่
ครับ
เสนอร่างนะครับเพราะว่าเราก็เสนอร่างเพื่อขยายความ ในแง่ของตัวเรียกว่ากฎหมายลูกและกันของตัวพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งเราทำเยอะนะครับประมาณ ยี่สิบกว่าถึงสามสิบฉบับนะครับเราทำมาเป็นสามช่วง ประกาศก็จะเป็นการขยายความเช่นความยินยอมนะครับมัน จะต้องทำยังไงให้ถูกต้องดีนะครับ การแจ้งสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เราเรียกที่เราจะเห็นพวกนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลต้องบอกเรื่องอะไรบ้าง นะครับสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลจะใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกเราไม่สบายใจที่ข้อมูลเราอยู่เขาเราไปขอเขาลบได้ไหมในกรณีไหนได้บ้างนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็พยายามคุ้มครองว่าคนที่ประมวลผลข้อมูลเนี่ยบางทีก็มีความจำเป็น โดยเฉพาะอย่างเช่นหน่วยงานภาครัฐที่ต้องปฏิบัติภารกิจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการขยายความนะครับโดยที่เราเนี่ย ก็ได้รับความไว้วางใจจากตัวสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้เราเข้าไปช่วยกันทำงานแล้วก็มีการเขียนร่างขึ้นมาแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกๆภาคส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนี้ตอนนี้อยู่ใน เรารับฟังความคิดเห็นกลุ่มสุดท้ายไปแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายรับไปแล้วเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ขอโทษจริงๆจริงๆคืออ๋อใช่ครับปลายเดือนที่แล้วแล้วก็
ฮะ
เราก็ตอนนี้กำลังได้รับความเห็นกลับมาแล้วแล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วเราก็จะเสนอแพ็กเกจนี้เข้าไปที่สคสนะครับพอ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเป็นทางการขึ้นมา ซึ่งโดยกำหนดการแล้วเนี่ยก็ควรจะประมาณสักปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าก็จะมีกฎหมายที่ทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะเอาไปพิจารณาต่อได้ในแง่ของกฎหมายลูก แล้วก็หวังว่าทุกอย่างก็จะน่าจะ ตกตะกอนแล้วก็พร้อมที่จะเดินเรื่องนะครับเพราะว่าจริงๆทางหน่วยงานเนี่ยก็ก็ทำงานอย่างหนักมาแล้วก็น่าจะพร้อมแล้วล่ะครับที่จะเริ่มบังคับใช้กฎหมายวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับ
ครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอออาจารย์ครับผมนึกถึงเวลาดูข่าวต่างประเทศเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งดูซีรีส์ต่างประเทศเนาะถ้ามีประเด็นเรื่องการรั่วไหลของข้อมูลเนี่ยผมจินตนาการได้เลยว่ามันจะเป็นประเด็นที่ใหญ่ใหญ่มากๆนะครับอาจารย์ในต่างประเทศนะครับอาจารย์เมื่อเทียบกับบ้านเราแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นข่าวหนึ่งที่ก็เป็นการพูดถึงวันสองวันแล้วก็เดี๋ยวก็จะหายไปนะครับอาจารย์หากเปรียบเทียบไทยกับต่างประเทศในประเทศที่มีการพูดถึงการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลกันกันเยอะแล้วเนี่ยเรากับเขามีอะไรต่างกันมันทำให้ถึงประเด็นนี้มันถึงพูดถึงในมิติที่มันต่างกันแล้วก็รุนแรงไม่เท่ากันความตระหนักไม่เท่ากันอย่างนี้มันมันต่างกันตรงไหนบ้างครับอาจารย์มีอะไรต่างกันครับ
ใช่ครับ ครับ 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 อืม อืมโอ้ผมต้องอันนี้ต้องต้องยอมรับว่าเอ่อผมไม่แน่ใจข้อเท็จจริงเหมือนกันนะครับว่าจริงๆเรา
ครับ
เราพูดถึงน้อยหรือพูดถึงอาจจะพูดถึงในที่ที่ไม่ใช่เป็นสื่อกระแสหลักก็ได้ผมคิดว่า
อืมฮะฮะ
อาจจะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เราไม่ได้ที่เราพูดไม่เท่ากันนะครับสื่อกระแสหลักหรือว่าเอ่อในโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรใช่ไหมครับผมคิดว่ามีการพูดนะครับแต่ว่า
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราพูดน้อยกว่าเนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจผมว่าสิ่งจริงๆถ้ามองในมุมกลับนะครับ ผมกลับมองว่ามันเป็นแง่บวกเหมือนกันในแง่ที่เราเริ่มพูดถึงมากขึ้น
อืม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 
คนเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยข้อมูลของเราเนี่ยมันมันสำคัญใช่ไหมครับซึ่ง
ครับ
แน่นอนว่าในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยผมผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่คนเริ่มรู้เนี่ย เดิมเนี่ยประมาณห้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยเราเล่น Facebook เราเล่นอะไรหลายอย่างนี่เราไม่เคยสนใจเลยนะครับว่ามีสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ แล้วมันมีสิ่งเหล่านี้ที่มันทำให้
อืม
Facebook หรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่าง Google เนี่ย ภายใต้ Alphabet เนี่ยกลายมาเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกภายในระยะเวลาที่สั้นกว่าสิบปีซะด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อเราเราไม่ค่อยรู้นะครับสมัยก่อนเราก็ใช้ไปนะครับเราก็เห็นแต่ว่ามันก็ดีได้เจอเพื่อนแต่ตอนนี้คนเริ่มตระหนักนะครับก็ด้วยด้วยหลายๆทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสารคดีนะครับที่เราเห็นอย่างใน Netflix ใช่ไหมครับ Great Hack หรือว่า Social Dilemma หรือว่าเราก็เริ่มได้อ่านข่าวเริ่มได้อ่านบทความเริ่มมีคนพูดถึงสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ผมว่าคนเริ่มตระหนักนะครับเรา เราเองเนี่ยผมคิดว่าในสังคมไทยในข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือพอมีเรื่องเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะล่าสุดที่มันเป็นเรื่องของการรั่วไหลของข้อมูลสุขภาพเนี่ย คนเริ่ม
ครับ
รู้สึกว่าเอ๊ะใกล้ตัวแล้วคนเริ่มรู้สึกแล้วว่า เห็นแล้วว่าผมแสดงว่าคนในสังคมเริ่มรู้แล้วว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเราแล้วการที่มันรั่วไหลหรือมีการที่มีคนเอาไปใช้อย่างอื่นเนี่ย มัน มันส่งผลกระทบกับเราแล้วมันเป็นสิทธิที่เราจำเป็นที่จะต้องได้รับการคุ้มครองปกป้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ผมคิดว่ามันมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการระดับหนึ่งว่าเราจะค่อยๆตระหนักถึงมันขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วจริงๆพอมีกฎหมายนี้ขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าคนเนี่ยผมว่าคนจะเริ่มรู้เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วจริงๆกลไกที่กฎหมายหนึ่งจะมีประสิทธิภาพได้จริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มก่อนว่าคนที่ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีครับแต่เราทุกๆคนก็ต้องช่วยกันซึ่งผมเชื่อว่าสื่อเองนะครับ ที่จุฬาและสื่ออื่นๆเนี่ยก็เป็นช่องทางที่จริงๆคนเข้าถึงแล้วเราก็จำเป็นที่ต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับคนในเรื่องนี้ว่านี่เป็นสิทธิที่สำคัญและจะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตครับ
ครับก็เสียดายที่เวลาค่อนข้างจำกัดนะครับอาจารย์ยังมีอีกหลายประเด็นที่อยากสนทนากับอาจารย์นะครับไว้เดี๋ยวเมื่อพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้บังคับใช้แล้วอาจจะเชิญอาจารย์มาสนทนากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในประเด็นเหล่านี้นะครับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์ดอกเตอร์พีรพัฒน์โชคสุวัฒนสกุลนะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ยินดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับพบจุฬาปริทรรศน์เพิ่มกรอบความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่นะครับวันอาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป